สวัสดีครับทุกๆคนครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงแว่นตาโปรเกรสซีฟครับ แว่นตาโปรเกรสซีฟผมเข้าใจว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันบ้างแล้วครับ หลายคนคงจะใส่อยู่แล้วก็มีครับ หลายคนก็คือกำลังมองหาอยากได้แว่นตาโปรเกรสซีฟไว้ใช้งานสักอันหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงแว่นตาโปรเกรสซีฟรุ่น standard รุ่นกลางแล้วก็รุ่นท็อปให้ทุกคนได้ทำความรู้จักโครงสร้างของมันนะครับ คือหากจะพูดถึงแว่นตาโปรเกรสซีฟครับ แว่นตาโปรเกรสซีฟคืออะไร แว่นตาโปรเกรสซีฟก็คือแว่นตาที่สามารถใส่แล้วใช้งานได้ทั้งมองไกลมองกลางและก็มองใกล้ด้วย คืออย่างนี้ครับ คือเวลาที่คนเราอายุมากขึ้นเนี่ยมันจะมีปัญหาสายตา ดูใกล้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็คือป-ปกติเราใส่แว่นสายตาสั้น แว่นสายตายาว แว่นสายตาเอียงอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เราจะมองเห็น เป็นปกติทุกอย่างทุกระยะถูกไหมครับ แต่ว่าพออายุมากขึ้นเนี่ย กำลังเพ่งของเรามันก็จะลดลงทำให้ เลนตามันก็เสื่อมเนี่ยจะทำให้การมองใกล้ของคนเราเนี่ยไม่สามารถเพ่งได้ซึ่งคนที่ใส่แว่นสายตาสั้นใส่แว่นสายตายาวใส่แว่นสายตาเอียงอยู่แล้วเนี่ยเวลาดูใกล้เขาก็จะมองไม่เห็นเพราะฉะนั้น การคิดค้นหรือการพัฒนาแว่นตาโปรเกรสซีฟเนี่ย ก็ ถูกออกแบบมาให้แก้ปัญหาเหล่านี้ครับ เพราะฉะนั้นคือในแว่นตาโปรเกรสซีฟหนึ่งอันเนี่ยมันมันจึงมีโครงสร้างกำกับเอาไว้ มันจึงมีรุ่นให้เราเลือกได้นะครับว่าจะจะเลือกเป็นรุ่นแบบไหนและจะเหมาะสมกับใครบ้าง เพราะว่าในเรื่องเรื่องของปัญหาสายตาเนี่ยมันค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ แล้วก็ มันไม่มีแว่นตาโปรเกรสซีฟอันไหนที่จะเหมาะกับทุกๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นคือแว่นตาโปรเกรสซีฟก็เลยจะต้องแบ่งเป็นรุ่น แบ่งเป็นดีไซน์ต่างๆ ให้เราเลือกให้มันเหมาะสมครับ แว่นตาโปรเกรสซีฟดีไซน์แบบแรกครับคือรุ่น standard ครับ คือรุ่น standard เนี่ย อันเนี้ยจะรวมถึงเขาเรียกว่าสต็อกนะครับ หมายถึงว่าคือมันผลิตรอไว้แล้ว นะผลิตค้างเอาไว้ก่อนในโรงงานเพื่อ คนไหนที่มีปัญหาสายตาสั้น หนึ่งร้อย ยาว หนึ่งร้อย แล้วก็มีค่า addition คือค่าที่ ดูใกล้เนี่ยนะครับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย อะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ ก็จะไปสามารถที่จะไปเลือกใช้ได้เลย โครงสร้างมันก็มีโครงสร้างเดียว ก็คือมองกลางมองมองไกลมองกลางมองใกล้นะครับ มันจะมีแค่โครงสร้างเดียว คือทีนี้เรื่องของโครงสร้างเนี่ยมันก็อาจจะมี ปลีกย่อยไปอีกว่า โครงสร้างแบบ hard แบบ soft จะมีแบบนี้เข้ามาอีกนะครับ คือ hard ก็หมายถึงว่าโครงสร้างที่มีเน้นพื้นที่มองไกล แล้วก็เน้นพื้นที่มองใกล้นะครับ คือมองไกลกว้างๆมองใกล้กว้างๆประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นประมาณนี้ ส่วน soft ก็หมายถึงว่า ใส่ ปรับตัวง่ายๆ ใส่แล้วก็คือไม่ไม่เวียนหัว เวียนหัวน้อยประมาณนี้ครับ คือพื้นที่การ distortion ด้านข้างเนี่ยอาจจะน้อยน้อยกว่าแบบแรก ประมาณนี้ขึ้นอยู่กับว่า เลนส์สต็อกเนี่ยเราเลือกไม่ได้ ผู้ผลิตเขาจะเลือกมาให้เราแล้วนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะเป็น soft นั่นแหละนะครับ เพราะว่า กลุ่มนี้คือเน้นให้ใส่ง่ายๆ ใส่สบาย แล้วก็รองรับค่าสายตาไม่เยอะ จะบอกไว้ก่อนว่า Progressive Standard สำเร็จรูปพวกนี้ครับ มันจะมีโครงสร้างที่รองรับค่าสายตาไม่เยอะ และนะครับ ไม่ต้องสั่งผลิต คือโรงงานมันผลิตให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคือรองรับแค่ค่าสายตาสั้นกับยาวเท่านั้นเองนะครับ เอียงไม่สามารถทำได้ นี่คือข้อเสียของเขานะครับ คือคนที่มีค่าสายตาเยอะๆ หรือซับซ้อนเนี่ยใส่ไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะมีพื้นที่การใช้งานที่น้อยมากนะครับ มองเห็นคุณใส่แล้วก็มองเห็นได้ มองไกลมองกลางมองใกล้ แต่ว่าถ้าเกิดคุณค่าสายตาที่มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มากกว่า สองร้อย ไปแล้วเนี่ย พื้นที่ในส่วนนั้นน่ะที่โครงสร้างที่เขาออกแบบมารองรับเนี่ย มันจะไม่เพียงพอนะครับ เป็นที่มาของรุ่นต่อไปที่ผมจะพูดถึงนะครับ ก็คือรุ่นกลาง รุ่นต่อมาครับเป็นแว่นตาโปรเกรสซีฟรุ่น Freeform Freeform เป็นเทคโนเทคโนโลยีในการผลิตเลนในการขัดเลนแว่นตาสมัยใหม่ครับ ซึ่งมันจะมีความละเอียดแม่นยำมากขึ้นกว่ารุ่นแรกครับที่เป็น Conventional ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ หลายๆบริษัทก็จะหันมานิยมใช้เป็นเทคโนโลยีในการขัดแบบ Freeform กันหมดแล้วนะครับ ซึ่งมันจะให้ผลที่ค่อนข้างน่าพอใจกว่า คือจะทำให้คนสวมใส่แว่นเนี่ยสามารถที่จะสวมใส่แว่นตาโปรเกรสซีฟได้ง่าย ปรับตัวง่าย ใส่สบายด้วยครับ แล้วก็แก้ปัญหาสายตาได้ค่อนข้างที่จะดีกว่าครับ โดยรุ่น Progressive Freeform นี่นะครับรุ่นนี้ก็จะมีแบ่งอีกเป็นปีกย่อยอีกนะครับ ก็คือเป็น Freeform รุ่นธรรมดา แล้วก็จะเป็น Freeform รุ่น top top นะครับ ซึ่งรุ่นตรงนี้รุ่น Freeform เนี่ยผมจะพูดถึงรุ่นที่มันเป็น standard ของ Freeform ก่อนนะครับ ตัว standard Freeform ก็จะมีข้อดีมากกว่ารุ่นแรกที่เป็นสต็อกนะครับ ซึ่ง Progressive รุ่นนี้ครับมันจะอาศัยข้อมูลที่เป็นบุคคลมากขึ้นนะครับ คือมันจะอาศัยข้อมูลค่าสายตานะครับ ค่าสายตาเป็นหลัก คือค่าสายตาสั้น ค่าสายตายาว แล้วก็ค่าสายตาเอียงด้วย ซึ่งมันจะสามารถทำค่าสายตาได้มากขึ้นถูกไหมครับ แล้วก็ค่าอ่านหนังสือนะครับ ซึ่งเหล่านี้มันจะรองรับค่าอ่านหนังสือที่ค่อนข้างสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็จะมี corridor นะครับ มีระยะการเหลือบมากขึ้น คือเลนส์กลุ่มนี้เราสามารถที่จะเลือก corridor ได้ค่อนข้างเยอะขึ้นกว่าเดิมครับ จากรุ่นแรกเนี่ยอาจจะมีแค่ หนึ่งถึงสอง corridor ใช่ไหมครับ แต่รุ่นที่มันเป็น freeform เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกได้หลากหลายขึ้นนะครับหนึ่ง corridor สอง corridor สาม corridor สี่ corridor ก็แล้วแต่นะครับ สามารถให้เลือกได้ แล้วก็ละเอียดมากขึ้นครับ ซึ่งข้อมูลหลักๆเลยที่จะใช้ในการสั่งทำแว่นตา Progressive Freeform นะครับ จะอ้างอิงจากค่าสายตา จากอ้างอิงจากค่า addition จะอ้างอิงจากขนาดกรอบแว่นครับ ก็คือมุมกว้าง มุมสูงนะครับ แล้วก็ความสูงตาดำ อ้างอิงจากแป้นจมูกด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้ระยะเหลือบง่ายขึ้น เหลือบอ่านหนังสือนะครับ ก็จะทำให้คนใส่นั้นนะครับ สามารถที่จะเหลือบอ่านหนังสือมองใกล้ง่ายขึ้นกว่าเดิม นะครับ แล้วก็ระยะเหลือบเหมาะสมกับคนคนนั้นมากขึ้นกว่าเดิมครับ นี่คือ ตัว standard ของ Freeform Progressive ครับ ทีนี้ระยะการสั่งทำครับ ในกลุ่มพวกนี้นะครับ เลนแว่นตาเนี่ยจะมีระยะเวลาในการสั่งทำใหม่ทุกคู่เลยครับ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาเฉลี่ยก็ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด วันครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่เทคโนโลยี แล้วก็แล้วแต่ โรงงานผู้ผลิตครับ เลนกลุ่มนี้ก็จะมีเทคโนโลยีที่จะเอาเข้ามาช่วยในการปรับแต่ง ตัวแว่นนะครับ เพื่อให้ลดค่า Error ต่างๆ โครงสร้าง โครงสร้างเรื่องของโครงสร้างเนี่ยมันก็ยัง ไม่สามารถเลือกโครงสร้างได้อ่ะคือโครงสร้างในการ เลือกเลนแว่นตาเนี่ย ผู้ผลิตนะครับเขาจะคำนวณมาให้โดยอัตโนมัตินะแล้วก็เลือกโครงสร้างให้เราเลย คือคนเนี้ย ไม่ว่าคุณจะมีพฤติกรรมยังไงก็แล้วแต่ในการใช้แว่นครับในการใช้ชีวิตหรือการทำงานต่างๆเนี่ยกลุ่มที่เป็น standard freeform เนี่ยคุณก็ยังไม่สามารถที่จะเลือกโครงสร้างได้ มันเป็นโครงสร้างมาตรฐานจากโรงงานมาให้ครับ แต่ว่ามันยังมีเทคโนโลยีในการ มาแก้ไขปัญหาค่าเอียง มาแก้ไขปัญหา distortion ต่างๆ ที่พื้นที่ที่มันใช้งานไม่ได้เนี่ยมันก็จะมีเทคโนโลยีเหล่านี้เอามาช่วยครับ นี่คือกลุ่มที่มันเป็น Standard Freeform ครับ รุ่นสุดท้ายครับก็คือรุ่น Freeform เฉพาะบุคคลนะครับ คือกลุ่มนี้ก็จะอ้างอิง ตามชื่อตรงๆของมันเลยครับ ก็คือมันเฉพาะบุคคลจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โครงสร้างที่ เราสามารถที่จะออกแบบได้ตามสไตล์เลยครับ หลักๆแล้วในการสั่งทำแว่นตา Progressive รุ่นที่มันเป็น Freeform เฉพาะบุคคลเนี่ยนะครับ มันจะใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายตานะครับ รองรับค่าสายตาที่ซับซ้อนที่สุด ค่าสายตาสองข้างต่างกัน ตาดำสองข้างสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ มีค่าสายตาเอียง เยอะๆ มีค่าสายตาสั้นยาวเยอะๆ มี addition เยอะๆนะครับกรอบแว่นที่คุณใส่นั้น เขาเรียกว่ามีความโค้งมาก หรือมีมุมเทอะไรต่างๆ ที่มันไม่เป็น standard เลยนะ พวกนี้ จะสามารถที่จะอ้างอิงจากข้อมูลการสวมใส่แว่นจริง แล้วก็ข้อมูลจากการใช้ชีวิตจริงไลฟ์สไตล์ในการทำงานนะครับ ให้มันตรงกับคนคนนั้นมากที่สุด ซึ่งมันก็จะได้ แว่นที่มันเป็นอิสระสุดๆเลยสำหรับเรา แล้วก็มุมมองต่างๆครับ คือทุกอย่างเนี่ยที่มันเป็นข้อจำกัดรุ่นรุ่น standard รุ่น freeform standard อะไรพวกนี้ครับ ทุกอย่างจะถูกปรับแต่งแก้ไขนะครับ ได้จากเลน freeform เฉพาะบุคคลเนี่ยครับ โดยข้อมูลอ้างอิงนะครับที่เขาต้องการจากบุคคลคนนั้นเนี่ยเรื่องของค่าสายตานะครับ ค่า addition แล้วก็ ข้อมูลของกรอบแว่น นะครับ เป็นค่าพารามิเตอร์ของกรอบแว่นเลยนะครับ แล้วก็ ข้อมูลจากตาดำนะขนาดของม่านตานะครับแล้วก็ขนาดของลูกตานะลูกตา eyeball ของเราเนี่ยนะครับ เขาก็จะเอาสิ่งเหล่านี้มาคำนวณครับ มาคำนวณว่ามีระยะเท่าไหร่แสงตกตรงไหน นะเพื่อให้มันเหมาะสมสอดคล้องกับการใช้ชีวิตประจำวัน ข้อดีของรุ่นนี้ต่อมาครับก็คือ ระยะการเหลือบนะเราเราสามารถที่จะเลือก corridor คือระยะเหลือบเนี่ยครับจากตาดำลงมาถึงจุดที่อ่านหนังสือนะครับเราสามารถเลือก corridor ได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า มิลแล้วแต่นะบางบริษัทจะคือละเอียดมากก็คือตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า มิลคุณสามารถเลือกได้เลยตั้งแต่ แปด มิล เก้า มิล สิบ มิล สิบ มิลลิเมตร ไปจนถึง ยี่สิบ มิลลิเมตรคือเลือกได้ตาม ตามบุคคลคนนั้นตามสรีระของคนนั้น ตามการใช้งานของคนนั้นด้วยซึ่ง ช่างแว่นเนี่ยเขาก็จะเป็นคน fitting ให้นะครับก็คือเขาจะขอข้อมูลทุกอย่าง การใช้ชีวิตแบบไหนความต้องการใช้แว่นแบบไหน ลักษณะงานที่ทำทำแบบทำยังไงนะครับ นั่งบนโต๊ะระยะห่างที่ใช้สายตา ยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่นะครับพื้นที่ประมาณกี่ กี่เซนติเมตร ต่างๆนะครับซึ่งดีไซน์ของพวกนี้เนี่ย โครงสร้างของแว่นเนี่ยเราสามารถเลือกดีไซน์ได้อีกนะครับกลุ่มเนี้ยคือมันจะอิสระทุกอย่างเลยนะเพื่อให้มันสอดคล้องเพื่อให้เหมาะสมกับ กับคนคนนั้นมากที่สุดนะครับ ดีไซน์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมในคลิปก่อนๆผมจะพูดเรื่องของ แว่นตาโปรเกรสซีฟที่สามารถปรับแต่งดีไซน์ได้มันมันเป็นยังไงนะครับ ดีไซน์เนี่ย ในคนคนหนึ่งครับ จะมีพฤติกรรมการใช้สายตาไม่เหมือนกัน จะทำงาน ระยะใกล้ไม่เหมือนกันทำงานระยะกลางไม่เหมือนกัน มองไกลๆก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น แต่ละบุคคลเนี่ยมันก็มีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแตกต่างกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะใช้โครงสร้างเดียวรวมๆเลยมันก็จะไม่ตอบโจทย์ กับอีกคนนึงถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ดีไซน์แต่ละแบบเนี่ยเขาก็จะออกแบบมาให้ให้มัน matching กันเลย คนเนี้ยมีพฤติกรรมใช้แว่นตา ดูดูไกลเป็นหลัก ชอบใส่แว่นเฉพาะตอนที่ ท่องเที่ยวอะตอนท่องเที่ยวแล้วกันขับรถ แว่นโปรเกรสซีฟเฉพาะบุคคลเนี่ยเราก็สามารถดีไซน์โครงสร้าง ดูไกลๆให้มันกว้างเพื่ออะไรเพื่อให้เขาใช้งานในส่วนนั้น มากที่สุดนะครับมันก็จะทำให้เขามองภาพพื้นที่ตรงนั้นน่ะใช้งานส่วนนั้น ดีกว่า นะครับดีกว่า ส่วนอีกคนนึง ในชีวิตใส่แว่นเฉพาะตอนทำงานระยะใกล้ๆใช่ไหมครับ แว่นตาโปรเกรสซีฟ ที่มันสามารถเลือกดีไซน์ได้เราสามารถไปปรับแต่งดีไซน์ส่วนพื้นที่ดูใกล้ของเขาเนี่ย ให้มันมีพื้นที่ที่ใช้งานได้ดีกว่าส่วนอื่น ก็เกลี่ยตรงนี้ให้มันดีขึ้น เราก็ ทำให้เขาเนี่ยสามารถใช้งานใกล้ได้ดีกว่าแบบอื่น หรือบางคนที่ เน้นการ ทำงานเทรดหุ้นอ่ะเทรดแล้วกัน เป็นเทรดเดอร์อย่างเงี้ยเขาจะดูระยะห่างๆหน่อยใช่ไหมครับ ประมาณสัก แปดสิบ เซนไปถึง หนึ่งร้อยเซนติเมตรประมาณเนี้ย เทคโนโลยีในการเลือกดีไซน์ของแว่นเนี่ยเราก็ไปทำพื้นที่ส่วนที่มันดูกลางๆเนี่ย เกลี่ยพื้นที่ตรงนี้จัดการพื้นที่ตรงนี้ให้มันให้มันมีพื้นที่ที่กว้างขึ้นนะครับเขาก็จะใช้ส่วนนั้นเนี่ยได้ดีกว่านะครับนี่คือข้อดีของการเรื่องดีไซน์การปรับแต่งได้ ซึ่งมันก็เป็น option หนึ่ง นะครับสำหรับแว่นตาโปรเกรสซีฟเฉพาะบุคคลที่ สามารถที่จะทำได้ที่จะมาแก้ไขปัญหาของผู้ใช้แว่นได้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ถ้าเลนส์ตัวไหนที่มีฟังก์ชันนี้มี option นี้ ก็ถือว่ามันมันสุดยอดแล้วนะครับในการแก้ไขปัญหา การมองเห็นของแต่ละบุคคลได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเทคโนโลยีในการ ในการแก้ภาพบิดเบือน แก้ภาพล้มนะครับ แล้วก็ แก้ปัญหาเรื่องของ สายตาสองข้างไม่เท่ากัน ในการมอง สายตา ตาดำสองข้างแตกต่างกัน ตาข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเหลือบมองต่างๆ มันก็จะไม่ไม่ matching กัน ใน เลนส์ progressive freeform ยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีเทคโนโลยีอีกเยอะครับที่จะเอามา ปรับแต่งแก้ไขหลุด จุดเหล่านี้ที่เป็นข้อเสียเหล่านี้ได้ นะครับ นี่คือเรื่องราวของ progressive ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งต่างๆเหล่านี้ครับ อันนี้คือพูดถึงแค่ในส่วนของโครงสร้างและก็การออกแบบนะครับ ซึ่งยังไม่ได้รวมถึงเรื่องของ option ต่างๆ ที่มีเสริมเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ coating ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีในการเปลี่ยนสีต่างๆ เหล่านี้คือมันเป็น option เสริมที่เราสามารถที่จะเลือกใส่เข้าไป การ เช็ดล้างนะ coating แข็งแบบป้องกันรอยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เหล่านี้ก็จะเป็น option อีกอันนึงนะครับ ซึ่งจะทำทีหลังจากที่เราเลือกโครงสร้างต่างๆ ที่เรา ได้ค่าสายตาอะไรต่างๆแล้วครับ ซึ่งทุกอย่างจะรวมอยู่ใน แว่นตาโปรเกรสซีฟตัว ที่เป็นเฉพาะบุคคล แล้วก็ตัว standard นะครับ ลูกค้าคนไข้สามารถที่จะเลือก option เพิ่มเติมได้ตามความพอใจ ครับ นี่คือทั้งหมดของแว่นตาโปรเกรสซีฟที่เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ครับ อย่าลืมนะครับหาก ชอบคลิปนี้นะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกท่าน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องแว่นบ้านแพ้วกับมิสเตอร์แดงของผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ หาข้อมูลดีๆแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังครับ สวัสดีครับ